นี้เรามารีวิวป้ายราคาทองนะคะ รุ่น สองหกสาม เอ นะคะ พาร์ทวูดนะคะ ตัวนี้สามารถโดนแดดได้นะคะ แต่ว่าโดนฝนไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ซีลกันน้ำนะคะ อ่า รุ่นนี้เนี่ย อ่า เดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูนะคะ อันนี้แสงค่อนข้างแรงนะคะ เพราะเป็นแสงระดับเก้านะคะ ตอนนี้เรา test แสงให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราลองหรี่ก่อนนะคะ หรี่แสง เดี๋ยวเราหรี่นะคะ หรี่ก็คือซ้ายขวานี่นะคะ
รวมหมดแล้วที่ต้อง
ไล่หรี่นะคะ เนี่ยค่ะเก้าอันนี้ อันนี้คือแสงเริ่มต้นนะคะ แสงเริ่มต้นนี่ก็ยังแรงเลยนะคะ อ่า อ่า จะมีทั้งหมดเก้าระดับนะคะ ในการไล่แสงนะคะ
ถ้าไม่มี Shopee แล้ว
เดี๋ยวเราลองตั้งค่าให้ดูนะคะ ก็เข้าไปที่ตัวเนี่ยนะคะ Set up นะคะ กดไปเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ตัวเลขอย่างวันนี้ราคาทอง สี่หมื่น
ตอน
สองร้อย นะคะ
ผมยังพอหาได้ไง
แปดสิบบาทนะคะ
วันเสาร์อาทิตย์เอา
อ่ะ แล้วเราตอบโอเคเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของราคาทองคำแท่งนะคะ อาจจะเป็น สี่หมื่นสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วเราก็ตอบโอเคนะคะ ทุกครั้งที่โอเคนะคะ จะเป็นการเซฟค่าของช่องนั้นๆนะคะ แล้วก็ลงมาในส่วนของอันล่างนะคะ สี่หมื่น นะคะ รับซื้ออาจจะสัก สี่หมื่น บาทนะคะ อ่ะ เราตอบโอเคนะคะ พอโอเคปุ๊บมันกลับไปช่องนี้ใช่ไหมคะ ให้ลูกค้ากดเครื่องหมายกลับตรงนี้นะคะ อ่า นะคะ อันนี้จะสามารถเปิดปิดผ่านรีโมทได้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือจะมีไฟเข้านะคะ แต่เป็นไฟที่เราไม่ได้ใช้งานนะคะ ก็คือจะให้รู้ว่ามีการเสียบปลั๊กไว้นะคะ เราลองเปิดปิดได้นะคะ อันนี้ใช้ได้เหมือนกันนะคะ จะเปิดจะปิดก็ได้